วันนี้จะมาอธิบายการ ปลูกมะพร้าวริมคลอง นะครับผม สังเกตไหมครับว่าจะมีอยู่สองต้นที่ การเอ็นของต้นมะพร้าวจะไม่เหมือนกันต้น ต้นนี้นะครับจะเอ็นไปที่คลอง อีกต้นหนึ่งจะตั้งตรงนะครับ เพราะว่า อ่าตอนปลูกนี้เราหัน หันต้นไปทางในคลองนะครับ ต้นต้นที่เอียงเข้าคลองนี่ ส่วนอีกต้น ที่ตรง ก็คือเราปลูก หันหน้าขนานมากับคลอง นะครับก็เลย จะมีลักษณะของการ เวลาต้นโต ต้นนี้จะเอ็นเข้าคลอง ส่วนต้นนี้ตั้งตรง เนี่ยครับต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้ก็เอ็นเอ็นไปในคลอง วันนี้มาให้น้ำมะพร้าว